เออ นี่ละ
หดน้ำก่อน
หดซะก่อน เวลาต้องไปจับ
นี่หดกันนี่ก่อนนี่ เอาล่ะ หดไปก่อนเลย
น้ำมันนั่นก็เติมอีก น้ำลูก น้ำ
น้ำเติมอีก น้ำมีแต่กิน ใช้น้ำถังมาอีกนะ น้ำถังมาเทใส่นะ
ไป แค่นี้เขาต้องไปจับ จับช่วยกัน
เออ มาจับแม่
มาจับ มาจับ มาจับถ่าย
เอามาจับเป็นหัวหน้าเห็นมั้ยเนี่ย
บ่ได้ถือธงเด้อ บ่ให้ถือคนเด้อ เราบ่เห็นหน้าเขา
ต่ำลงกันกันนะ ต่ำลงที่สูง เออ ต่ำลง มันบ่สูงนะ บ่สูง หางธงบ่สูง ไกลๆ ไกลๆ เอาแต่น้ำมา อย่าเอาแก้วมาเลย
สปาย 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 ไปหด ไปหดน้ำก่อนน่ะ โอ้ ไปแล้ว
แล้วเพื่อนถือลายกระมูลแล้วแพ้คนนั้นนั่นเราอะ
ได้บวชอยู่หรอ
เก็บเตรียมเฮ้ย
พูดแล้วค่อยกระเปียกตีนเลย
เต็มหน้าเลยวะ
สปายก็โดนเหรอ เออ ไม่เป็นไรหรอกลูก ของยายเรา